บทอ่านจากพระวสารตามคำเล่าของนักบุญมัทธิว เวลานั้นเปโตรเข้ามาทูลถามพระเยซูเจ้าว่า พระเจ้าข้า ถ้าพี่น้องทำผิดต่อข้าพเจ้า ข้าพเจ้าต้องยกโทษให้เขากี่ครั้ง ถึง7 ครั้งหรือไม่ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า เราไม่ได้บอกว่าต้องยกโทษให้7 ครั้ง แต่ต้องยกโทษให้7 คูณ 70 ครั้ง อาณาจักรสวรรค์เปรียบได้กับกษัตริย์พระองค์หนึ่ง ทรงประสงค์จะตรวจบัญชีหนี้สินของผู้รับใช้ ขณะที่ทรงเริ่มตรวจบัญชีนั้น มีผู้นำชายผู้หนึ่งเข้ามา ชายผู้นี้เป็นหนี้อยู่1,000 ล้านบาท เขาไม่มีสิ่งใดจะชำระหนี้ได้ กษัตริย์จึงตรัสสั่งให้เขาขายทั้งตัวเขา บุตรภรรยา และทรัพย์สินทั้งหมดเพื่อใช้หนี้ ผู้รับใช้กราบพระบาททูลอ้อนวอนว่า ขอทรงพระกรุณาผลัดหนี้ไว้ก่อนเถอะ แล้วข้าพเจ้าจะชำระหนี้ให้ทั้งหมด กษัตริย์ทรงสงสารจึงทรงปล่อยเขาไป และทรงยกหนี้ให้ ขณะที่ผู้รับใช้ออกไป ก็พบเพื่อนผู้รับใช้ด้วยกัน ซึ่งเป็นหนี้เขาอยู่ไม่กี่พันบาท เขาเข้าไปคว้าคอบีบไว้แน่นพูดว่า เจ้าเป็นหนี้ข้าอยู่เท่าไหร่ จงจ่ายให้หมด เพื่อนคนนั้นคุกเข่าลงอ้อนวอนว่า กรุณาผลัดหนี้ไว้ก่อนเถอะ แล้วข้าพเจ้าจะชำระหนี้ให้ แต่เขาไม่ยอมฟัง นำลูกหนี้ไปขังไว้ จนกว่าจะชำระหนี้ทั้งหมด เพื่อนผู้รับใช้คนอื่นๆเห็นดังนั้น ต่างสลดใจมาก จึงนำความทั้งหมดไปทูลกษัตริย์ พระองค์จึงทรงเรียกชายผู้นั้นมาตรัสว่า เจ้าคนสารเลว ข้ายกหนี้ของเจ้าทั้งหมด เพราะเจ้าขอร้อง เจ้าต้องเมตตาเพื่อนผู้รับใช้ด้วยกัน เหมือนกับที่ข้าได้เมตตาเจ้าไม่ใช่หรือ กษัตริย์กริ้วมาก ตรัสสั่งให้นำผู้รับใช้นั้นไปทรมาน จนกว่าจะชำระหนี้ทั้งหมด พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์จะทรงกระทำต่อท่านทำนองเดียวกัน ถ้าท่านแต่ละคนไม่ยอมยกโทษให้พี่น้องจากใจจริง ในความเป็นมนุษย์เราทุกคนกลัวความตาย แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าความตายคือ การใช้ชีวิตอย่างไม่คุ้มค่ากับคุณค่าของชีวิตที่เราแต่ละคนมีอยู่ อะไรคือคุณค่าของชีวิต อะไรคือคุณงามความดีที่เราจะได้รับหลังจากที่เราใช้ชีวิตอย่างดีบนโลกใบนี้ และคำตอบที่พระศาสนามอบให้แก่พวกเราทุกคนคือ เมืองสวรรค์ หรือชีวิตนิรันดรที่เราไปอยู่ร่วมในความสุขนิรันดรกับองค์พระผู้เป็นเจ้าและชาวสวรรค์เหล่านั้น พระวาจาของพระเป็นเจ้าในวันนี้ จึงมีบทสอนเรื่องที่ว่าทำอย่างไรถึงจะได้ไปสวรรค์ สำหรับผู้ที่มีความศรัทธาในพระศาสนาก็อาจจะบอกว่าคือการทำความดีละเว้นความชั่ว สำหรับผู้ที่ศรัทธาในพระเป็นเจ้าก็อาจจะบอกว่าการทำตามน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าในชีวิตของพวกเรา พระวาจาของพระเจ้าในวันนี้ มอบเงื่อนไขของการเข้าสู่สวรรค์อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ การให้อภัย พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์จะทรงกระทำต่อท่านทำนองเดียวกัน ถ้าท่านแต่ละคนไม่ยอมยกโทษให้พี่น้องจากใจจริง การให้อภัยนี้เป็นความท้าทายของชีวิตคริสตชนนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของความรักโดยไม่มีเงื่อนไข จึงเป็นการดีที่เราจะฝึกการให้อภัยในวันนี้ จริงอยู่ในใจของเราอาจจะมีความโกรธ ความเกลียด ความแค้น อย่าพยายามที่จะให้อภัยด้วยตัวเอง แต่เปิดใจให้พระจิตเจ้ามาเยียวยารักษาบาดแผลในชีวิตนี้ และเผื่อถ้าหัวใจของเราจิตใจของเราเข้มแข็งและหายจากบาดแผลนี้แล้ว บางทีเราก็อาจจะสามารถให้อภัยคนที่มาทำร้ายเราได้เช่นกัน อาเมน